สวัสดีครับในโลกทุนนิยมที่เต็มไปด้วยความสลับซับซ้อนอย่างเช่นทุกวันนี้นะครับความจริงข้อหนึ่งซึ่งเราไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ก็คือว่าคนเรานั้นมักจะหมกมุ่นอยู่กับตัวเองมักจะคิดถึงแต่เรื่องของกำไรขาดทุนคิดถึงตัวเองเป็นหลักมากขึ้นนะครับและปล่อยให้สิ่งเหล่านี้นั้นมาครอบงำชีวิตจนทำให้สังคมทุกวันนี้นั้นเป็นสังคมที่ขาดไร้ซึ่งความเมตตาความเอื้ออาทรการคิดที่จะช่วยเหลือพึ่งพาระหว่างเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับทั้งๆที่สิ่งเหล่านี้นั้นถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญและเป็นคุณธรรมขั้นพื้นฐานของหัวใจความเป็นมนุษย์นะครับแม้กระทั่งในวงการสาธารณสุขเองนะครับซึ่งแพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์นะครับเคยมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับคนไข้มีความไว้วางใจซึ่งกันและกันนะครับมีการช่วยเหลือมีความศรัทธาและเคารพกันในความเป็นมนุษย์ด้วยกันนะครับแต่ทุกวันนี้สิ่งเหล่านี้ก็ถูกสั่นคลอนอย่างรุนแรงนะครับคงจะเห็นได้จากข่าวคราวการฟ้องร้องแพทย์พยาบาลของคนไข้จำนวนไม่น้อยทีเดียวที่เกิดขึ้นในสังคมทุกวันนี้นะครับแผ่นดินไทยในคืนวันนี้นะครับจึงเป็นเรื่องราวของพยาบาลคนหนึ่งซึ่งเธอนั้นพยายามที่จะดูแลคนไข้ด้วยความเมตตาความเอื้ออาทรนะครับและคำนึงถึงความเป็นเพื่อนมนุษย์สิ่งเหล่านี้คงจะสะท้อนให้เห็นนะครับว่าสิ่งที่พยาบาลคนนี้ทำนั้นถึงแม้ว่าคนไข้คนนั้นจะป่วยไข้เต็มไปด้วยความทุกข์แต่ก็สามารถกลับมามีชีวิตที่มีความหมายได้อีกครั้งหนึ่งติดตามเรื่องราวเหล่านี้ได้ในรายการแผ่นดินไทยคืนวันนี้นะครับ
ความดีงามและบุญกุศลใดๆที่เกิดขึ้นจากรายการในคืนวันนี้ขออุทิศแด่คนไข้ผู้เดินทางจากไปสู่ภพภูมิใหม่ผู้ป่วยและบรรดาญาติมิตรที่กรุณาอนุญาตให้นำเรื่องราวชีวิตมาเผยแพร่เพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นกำลังใจทั้งแก่ผู้เจ็บป่วยและไม่เจ็บป่วยขอบุญกุศลช่วยลดทอนความทุกข์ บรรเทาความเจ็บไข้ และขอจงนำทางผู้ที่จากไปสู่ภพภูมิที่สุขสงบและสว่างขอให้มนุษยธรรม ความรัก ความเมตตาในเพื่อนมนุษย์ แผ่ซ่านออกไปอย่างไม่รู้สิ้นสุด
สถานพยาบาลคุณทำรักษาคนแล้วคุณมาทำคนตายเนี่ยคุณจะเพิกเฉยได้ยังไงคนทั้งคนทั้งคน
คือความรู้สึกของประชาชนที่รู้สึกตอนนี้ว่าแพทยสภาทำแบบนั้น
เกิดอะไรขึ้นระหว่างความสัมพันธ์ของหมอกับคนไข้ทำไมความขัดแย้งระหว่างผู้มีหน้าที่ส่งเสริมให้สาธารณะเกิดความสุขกับประชาชนจึงทวีความรุนแรงขึ้นทุกวัน
คือเขามองใน ในวิชาชีพของเขาฝ่ายเดียวทำไมเขาไม่มองมาภาคประชาชนบ้าง
อะไรที่ทำให้เทวดานางฟ้าและเพื่อนผู้รอบรู้วางใจได้ของผู้เจ็บป่วย กลายเป็นเพียงคนแปลกหน้าของกันและกัน และอะไรที่เป็นเหตุให้ความศรัทธาเชื่อมั่น ความมีเยื่อใยผูกพัน และความเคารพในความเป็นมนุษย์ของกันและกัน ระหว่างคนไข้กับบุคลากรในวงการสาธารณสุข จึงสั่นคลอนอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในอดีต
ต้องยอมรับว่าในยุคทุกวันนี้ การบริการทางการแพทย์และสาธารณสุขเนี่ย มันอาจจะมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างกัน เพราะในอดีตเนี่ยประชาชนผู้ป่วยและแพทย์เนี่ยนะครับจะมีความใกล้ชิดมีความคุ้นเคยรู้จักมักคุ้นกันพอสังคมเราพัฒนาไปมากขึ้นนะครับมีความสลับซับซ้อนมากขึ้นทางบริการทางการแพทย์ก็กลายเป็นเรื่องคล้ายๆเป็นงานบริการ พอมีระบบต่างๆเข้ามามีตัวเงินเข้ามาเป็นตัวกลาง ความสัมพันธ์ในลักษณะของการ อุปถัมภ์ช่วยเหลือเกื้อกูลกันแบบเป็นเพื่อนมนุษย์เนี่ย มันก็มีความเบี่ยงเบนไปมีความสัมพันธ์ในเชิงการใช้สิทธิ์ของผู้มีสิทธิ์มารับบริการ กับผู้ที่มีหน้าที่ให้บริการตามสิทธิ์
สภาพสังคมในยุคที่ความนิยมเรื่องทุนโดยมีเงินตราและการบริโภค การซื้อ การขาย เป็นเป้าหมายสูงสุด ทำให้ความเมตตากรุณา ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ซึ่งเป็นคุณธรรมสำคัญของความเป็นมนุษย์ ถูกบดบังและกดทับเอาไว้ด้วยคำว่าขาดทุน กำไร สังคมบริโภคทำให้มนุษย์แสวงหาวัตถุเพื่อเสพสุข และคิดถึงการได้มามากกว่าการให้ไป จนกลายเป็นการเอารัดเอาเปรียบ เห็นแก่ตัว และใส่ใจในเพื่อนมนุษย์ด้วยกันน้อยลง พื้นที่หัวใจอันคับแคบ ความเฉยชาไม่ใยดีต่อเพื่อนมนุษย์คนอื่น เป็นเหมือนโรคระบาดทางสังคมที่แพร่กระจายไปทุกหนทุกแห่ง ทุกวงการ ทุกอาชีพ ไม่เว้นแม้แต่ในวงการแพทย์พยาบาล ซึ่งเกี่ยวข้องโดยตรงกับการดูแลรักษาชีวิตของเพื่อนมนุษย์ เคยมีการถกเถียงกันอย่างกว้างขวางว่า อาชีพแพทย์ เป็นอาชีพทางการค้าได้หรือไม่ หรือเป็นอาชีพแห่งมนุษยธรรม แต่ความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธได้ในวันนี้ก็คือ การแพทย์ส่วนหนึ่งถูกทำให้เป็นการแพทย์เชิงการค้า มีผลประกอบการและผลกำไรทางธุรกิจเป็นตัวตั้ง
บริการการแพทย์เนี่ยส่วนหนึ่งได้ถูกนำไปเป็นบริการทางการค้า ถ้าเมื่อเข้าไปหาด้วยการที่ต้องจ่ายเงินแพงๆแล้วเมื่อมันเกิดเหตุอะไรก็ตามขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขารับไม่ได้เพราะว่าเขาจ่ายเงินสูงเหตุที่มันไม่เมื่อก่อนนี่อาจจะไม่ถือว่าเป็นเรื่องเป็นราวคุยกันได้แล้วจบได้ก็กลายเป็นเรื่องเป็นความยาวขึ้นมา ถ้าแนวทางการแก้ไขความสัมพันธ์ที่อาจจะเกิดการเปราะบางแล้วก็ความขัดแย้งกันเนี่ยนะครับอย่างเช่นระบบของการรณรงค์ บริการที่มีหัวใจความเป็นมนุษย์ถ้าทั้งฝ่ายแพทย์พยาบาลบุคลากรสาธารณสุขผู้ให้บริการทั้งฝ่ายคนไข้ญาติประชาชน เราเข้าใจตรงกันว่าบริการการแพทย์และสาธารณสุขต้องอยู่บนหัวใจความเป็นมนุษย์อะไรที่เป็นเรื่องการที่ไม่อยู่บนความเป็นมนุษย์ก็คือเอารัดเอาเปรียบกัน จ้องเอาประโยชน์จากอีกฝ่ายหนึ่งนะครับถ้าอย่างนี้ไม่ใช่หัวใจเป็นมนุษย์เราต้องช่วยกันคลี่คลายแล้วแล้วลดลงไป
หัวใจความเป็นมนุษย์ ถูกหยิบยกมาพูดถึงในวงกว้าง โดยเฉพาะในวงการสาธารณสุขที่โรงพยาบาลหลายแห่งรวมถึงแพทย์พยาบาลซึ่งส่วนใหญ่มีพื้นฐานการดูแลคนไข้ด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์อยู่แล้ว ได้ขานรับแนวคิดนี้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตคนไข้ลดความขัดแย้งและเรียกคืนหัวใจความเป็นมนุษย์ที่มีความเมตตาต่อกันทั้งของเจ้าหน้าที่และของคนไข้ ให้กลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวหนูสวดมนต์ให้ฟังนะคะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท
เกื้อจิตแขรัม พยาบาลวิชาชีพเจ็ดประจำตึกศัลยกรรมกระดูกสอง กับประสบการณ์เกือบสามสิบปีในการดูแลผู้ป่วย ทำให้เธอพบว่า หมอพยาบาล ไม่ได้มีหน้าที่เพียงแค่รักษาโรคเพื่อให้คนไข้หายเจ็บหายปวดหายทุกข์ทรมานทางร่างกายเท่านั้น แต่ต้องรักษาคนด้วยการดูเข้าไปให้ถึงความทุกข์ความสุขและหัวจิตหัวใจของคนไข้ จึงจะเรียกได้ว่าเป็นผู้พัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างแท้จริง จากงานอาสาบำบัดดูแลใจคนไข้ด้วยสมาธิเพียงสัปดาห์ละวัน ที่เธอทำในโครงการของศูนย์สมาธิบำบัด โรงพยาบาลบุรีรัมย์ ภายใต้การสนับสนุนของแพทย์หญิงแสงดาวมยุระสาคร ประธานคณะกรรมการจริยธรรมและหัวหน้ากลุ่มงานกุมารแพทย์ ซึ่งมองเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับตัวคนไข้ เกื้อจิต จึงได้รับการสนับสนุนให้ออกมาช่วยเหลือผู้ป่วยที่มีปัญหาความวิตกกังวลจากโรค มีความทุกข์ด้านจิตใจ รวมไปถึงการดูแลผู้ป่วยในโครงการ End of Life สุดท้ายของชีวิต อย่างเต็มเวลา
หอมหัวใจแม่เออหอมความดีของแม่เจ้า ทำอะไรคะ คุณหมอให้มาตึกนี้เหรอ
พยาบาลข้างล่างเขาบอกให้มานี่
อายุรกรรมชั้นสองหมายถึงว่าตรวจห้องตรวจอายุรกรรมตึกโน้น ต่อไปตรวจอายุรกรรมชั้นสองนั่งพิงเลยนั่งสบายๆเด้อ